ไม่ปล่อยให้แฟนๆรอนานเลยค่ะ กับซีรีส์สุดฮอต Connection จุดเชื่อมตาย ที่กำลังฉายโกเรตติ้งสูงปรี๊ดที่เกาหลีในขณะนี้ Monomax ของเราก็มีให้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ Monomax ผู้นำดูหนังออนไลน์แบบถูกลิขสิทธิ์ในเครือโมโนกรุ๊ปส่งตรงความสนุกด้วยซีรีส์ฮอต Connection จุดเชื่อมตาย ที่เรตติ้งเปิดตัวค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ผลงานการแสดงชิ้นล่าสุดของจีซอง ที่ฝีมือการแสดงเรียกว่าขั้นเทพ และมาประกบคู่กับจอห์นมีโด ที่ฝีมือการแสดงก็เยี่ยมไม่แพ้กัน Connection เป็นซีรีส์แนวสืบสวนอาชญากรรม ผลงานการเขียนบทของ อีฮยอน ที่สร้างชื่อจากซีรีส์ Diary of a Prosecutor โดย Connection เล่าเรื่องราวของจางแจกยอง ตำรวจฝีมือดีแห่งหน่วยปราบปรามยาเสพติด แจกยองเป็นที่ยอมรับของรุ่นพี่และรุ่นน้องตำรวจด้วยกัน แต่เขาถือคติความสำเร็จที่ไร้ซึ่งการสนับสนุนและความสัมพันธ์ ย่อมปราศจากจุดอ่อนทำให้เขาตัดขาดพี่น้อง ครอบครัว รวมไปถึงเพื่อนฝูง อีกทั้งยังมีความลับเรื่องที่เขาถูกใครบางคน บังคับให้ใช้ยาเสพติด แต่เขากลับมาพัวพันในคดีการตายของเพื่อนสมัยมัธยม ที่ทิ้งเงินประกันสูงถึง ห้าพัน ล้านวอน ซึ่งคดีนี้เองทำให้เขาได้เจอกับเพื่อนสมัยมัธยมอย่างโอยุนจิน ที่ตอนนี้ทำงานเป็นผู้สื่อข่าว ทั้งสองได้เข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมยาเสพติด และความลับดำมืดที่เชื่อมโยงไปถึงมิตรภาพ ยี่สิบ ปี ใครที่เป็นแฟนของจีซอง และจอห์นมีโดต้องไม่พลาดเลยค่ะ รับชมซีรีส์ Connection จุดเชื่อมตายแบบซับไทย ได้ที่ Monomax พร้อมอัปเดตตอนใหม่ทุกวันพุธเวลา สิบนาฬิกา ส่วนใครที่รอแบบภาคไทย รอติดตามประกาศเร็วๆนี้ค่ะ